สำหรับท่านที่ไม่มีเวลาไปดูรถนะครับ ขอแนะนำคลิปนี้ฮะกับการส่งมอบรถยนต์นะฮะที่ลูกค้าทำงานโรงงานไม่มีเวลาไปดูรถที่โชว์รูมฮะแต่ดูทางสื่อออนไลน์และก็โซเชียลนะครับกับโปรโมชั่นที่ลูกค้าออกรถได้จริงๆคันนี้ลูกค้าดาว 15% นะฮะใช้เงินออกรถเพียงแค่ 69,000 บาทนะครับทำเรื่องถึงที่แล้วก็ไปส่งมอบรถยนต์ถึงที่ครับกับ FC ท่านนี้อยู่ที่บางปะกงนะครับจังหวัดฉะเชิงเทราฮะเดี๋ยวไปชมกันฮะกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้ที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งทาง Channel ของ YouTube ช่องนี้นะครับแล้วก็อีกช่องทางที่ติดต่อได้เช่นเคยก็คือทางแฟนเพจ Facebook หรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับกับวันนี้นะฮะภารกิจของผมก็คือการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นและลูกค้าก็สามารถดีไซน์การตกแต่งรถยนต์ของตัวเองได้ตามคลิปนี้เลยฮะ ก่อนอื่นนี้ผมอธิบายนิดนึงครับสำหรับเคสนี้ความยากง่ายครับเคสนี้คือลูกค้าทำงานโรงงานนะครับก็คือลูกค้าถ้าลูกค้าทำงานโรงงานลูกค้าจะรู้อยู่แล้วว่า ไม่มีเวลาที่จะเดินทางมาดูรถที่โชว์รูมนะฮะก็เลยใช้ช่องทางโซเชียล ทั้ง หลายฮะไม่ว่าจะเป็น LINE เป็น YouTube ก็ศึกษาข้อมูลนะครับแล้วก็ลูกค้าบอกว่าอยากทำเรื่อง แต่ไม่มีเวลาก็เลยเลือก หาว่า เซลล์ท่านไหนจะตอบโจทย์ลูกค้าและสุดท้ายลูกค้าก็ล็อกเป้ามาที่ผมนะฮะก็เคสนี้ก็คือเราก็คุยกันทางผ่านช่องทาง LINE นะครับในการสื่อสารว่า ข้อมูลของลูกค้าแบบนี้ลูกค้าอยากยื่นดาวที่ 15% เคสนี้ก็คือลูกค้ายื่นดาวที่ 15% นะฮะแล้วก็จบที่ 15% ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 69,000 บาทเท่านั้นนะฮะก็จบตามโปรโมชั่นไม่มีปรับเพิ่มใดๆทั้งสิ้นและเคสนี้ผมก็นำรถ คันของลูกค้าจองวันนี้ที่ทำเรื่องวันนี้ไปส่งมอบลูกค้า ตามคลิปนี้เลยฮะเคสนี้ก็คือลูกค้าอยู่แถวบางปะกงฮะวันนั้นก็คือไปส่งมอบก็อยู่แถวโรงไฟฟ้าบางปะกงนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้ายังขับรถไม่แข็งเลยฮะ เนี่ยก็ แต่ลูกค้าก็ยังบอกว่าผมซื้อไปก่อนเดี๋ยวผมซื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปสอบใบขับขี่แล้วก็ไปทำความรู้จักกับรถให้มากขึ้นกว่านี้นะครับก็ไม่เป็นไรฮะสำหรับลูกค้าที่ ไว้วางใจผมก็ยินดีบริการอยู่แล้ว แล้วก็นำรถไปส่งมอบจนถึงหน้าห้องพักของลูกค้านะฮะส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น 69,000 ก็คือจบที่ 69,000 นะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวไปชมบรรยากาศนะฮะกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะฮะที่ผมบอกไว้ว่าจบจริงตามโปรโมชั่น โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเดินทางมาตั้งแต่ทำเรื่องจนถึงวันที่ส่งมอบรถนะครับ ทุกอย่างเบ็ดเสร็จที่เดียวนะฮะก็ไปชมกันดีกว่าฮะกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้แล้วก็รถของลูกค้าที่ออกแบบการตกแต่งเองกับรุ่น 4 ประตู LDA สีขาวคันนี้ฮะเขาบอกนิดนึงครับคันนี้คือเป็นล้อใหม่งานใหม่ด้วยฮะที่ลูกค้าเลือกเข้ามานะครับ ไปฮะไปชมกันกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับที่ บางปะกงครับ สำหรับ 4 ประตู LDA คันนี้นะฮะ คันที่เห็นอยู่นี้ก็คือ รุ่นที่ ขาดตลาด หนักมากครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ ลูกค้าท่านนี้ก็คือทำเรื่องไว้ตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ ก็เลยได้คิวสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาชมคันนี้ก่อนนะครับ ว่าการตกแต่งคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ คันนี้ นี่ฮะคันนี้คือล้องานใหม่นะครับ ล้อ S1 RS นะครับนี่ฮะอันนี้ออฟแบบลึกๆเลยฮะคันนี้ ล้อหน้ารัดด้วยยาง 235 45 18นะครับคันนี้แล้วกดหน้าลงมา2นิ้วนะครับ นี่ฮะ ส่วนล้อหลังนี่ฮะ อันนี้คือออฟลึกกว่าด้วยฮะคัน หลังก็คือ10นิ้วครึ่งนะครับรัดด้วยยาง265 40 18นิ้วครับนี่ฮะอันนี้คือข้างด้านหลังกดลงมา3นิ้วนะครับ เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคันที่แต่ง ค่อนข้างลงตัวนะฮะคันนี้ นี่ครับ สวยมากคันนี้นะครับคันนี้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านที่ดาว 15% ฮะใช้เงินรถเพียงแค่ 69,000 บาทนะครับ 69,000 บาท ได้ตามนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายทีละชิ้นเลยหนึ่งก็คือล้อชุดนี้นะครับ แล้วก็ ด้านในมีติดตั้ง Defi นะครับ Defi ก็คืออยู่ในโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็มีวัด boost ให้อีกหนึ่งตัวนะฮะนี่ครับ นี่ก็คืออยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่นที่ลูกค้าจัดผ่านนะครับ 15% 69,000 ได้เซตนี้นะครับ แต่จะไม่รวมกับกระบะ liner นะครับเพราะว่าต้องเลือกเอานะฮะกรณีโปรโมชั่นลูกค้าต้องเลือกเอาระหว่าง Defi หรือกระบะ liner นะครับแต่เคสนี้ลูกค้า เพิ่มเงินส่วนต่างเข้ามานะครับสำหรับกระบะ liner นี่คือด้านท้ายของรถคันนี้นะครับด้านท้ายก็ จะล้นนิดๆนะครับคันนี้สำหรับลูกค้าที่ชอบล้อแนวแบบนี้ต้องทำใจนิดนึงนะครับเพราะว่าออฟลึกนะฮะแล้วก็หน้ามันกว้างมากสำหรับล้อแบบนี้นะครับ ส่วนคันนี้ด้านหลังก็ถอดกันชนหลังออกนะครับแล้วก็ใส่ค้ำหลบป้าย แล้วก็มีการติดตั้งท่อซิ่งนะครับ ท่อซิ่งอยู่ที่ความชอบนะครับชอบไม่ชอบแจ้งได้เลยนะฮะตรงนี้นะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ถอดออกก็จัดวาง อยู่ท้าย กระบะแบบนี้ฮะพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าวันรับรถนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่ค่อนข้าง จัดได้สมบูรณ์แบบมากๆนะฮะนี่ฮะนี่คือภายในของรถคันนี้ เป็นอีกหนึ่งคันที่ค่อนข้างลงตัว แล้วก็ ลูกค้าสามารถดีไซน์ตกแต่งเอง แบบนี้ได้เลยฮะผมก็จัด ให้ลูกค้าตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ นี่ฮะนี่คือ สเต็ปหน้า2นิ้วหลัง3นิ้วนะครับ นี่ฮะของรถคันนี้ ก็เดี๋ยวคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมเดินทาง ไปส่งมอบลูกค้าที่ บางปะกงนะฮะจังหวัดฉะเชิงเทราก็เดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้ก็เดี๋ยวไปเจอกับลูกค้านะครับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะฮะที่ส่งมอบได้จริง แล้วก็ลูกค้าจัดผ่านตามเงื่อนไขจริงๆนะฮะขอติดตามชมได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงวันนี้ฮะ ไปส่งมอบรถยนต์ด้วยกันอีกแล้ว1คันนะครับผม ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยนะฮะสถานที่ส่งมอบรถยนต์นะฮะก็คืออยู่หน้าห้อง พักของลูกค้าฮะนี่ฮะตึกสีส้มนะฮะที่ตึกมีน้อย3นี่ฮะนี่คือเจ้าของรถที่วันนั้นที่ผมไปส่งนะครับ ลูกค้าก็มาตรวจสอบ ความพร้อมของรถคันที่ลูกค้าจองนะฮะแล้วก็ดูเช็คอุปกรณ์ตามรูปที่ผมส่งให้นะครับ เพราะว่าผมจะอัปเดต การตกแต่งรถให้ลูกค้าตั้งแต่รับรถมาจนถึงก่อนจะนำมาส่งนะฮะจะอัปเดตให้กับช่องทางที่ลูกค้าติดต่อผมเข้ามานะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่มาส่งจริงก็คือส่งตามที่ลูกค้าแจ้งพิกัดไว้นะครับ แล้วก็รายละเอียดการตกแต่งก็ตามที่ลูกค้าแจ้งไว้เลยนะฮะกับรุ่นนี้ฮะรุ่น CAB4 1.9 LDA นะฮะแต่เดือนนี้ผมบอกนิดนึงฮะรถหายากมากนะครับสำหรับรุ่น LDA สีขาว นะครับแต่ลูกค้าเคสนี้ก็คือทำเรื่องจองมาตั้งแต่ ต้นเดือนนะฮะเป็นคิวแรกๆที่ได้รถ ล็อตนี้ไปนะครับ นี่ฮะนี่ก็คือเป็นอีกโปรโมชั่นที่ ส่งจริงถึงที่นะฮะเนี่ยครับ นี่ผมก็อธิบายรายละเอียดนะครับ เอกสารสมุดรับประกัน เอกสารต่างๆสำหรับการรับรถให้ลูกค้าได้รับทราบนะครับ ตรงนี้ แล้วก็อยากอธิบายแอปพลิเคชัน การลงทะเบียนของสิทธิประโยชน์ของลูกค้าที่จะได้รับนะครับสำหรับสมาชิกของ ISUZU นะฮะนี่ก็คือลงทะเบียนให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยฮะอยากได้รถใหม่ป้ายแดงเหมือนลูกค้าท่านนี้ก็แวะเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับ ติดตามการส่งมอบรถยนต์ ติดตามการรีวิวต่างๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ ไว้สำหรับให้ลูกค้าได้พิจารณานะครับ ว่าการซื้อรถใหม่ป้ายแดงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ทำเรื่องฟรีนะฮะไม่ต้องวางเงินจองนะครับไฟแนนซ์ผ่านเสร็จแล้วลูกค้าก็ทำเรื่องจองเข้ามานะครับ ยินดีบริการ ลูกค้าทั้งประเทศนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคใดของประเทศไทย ก็ยินดีให้บริการนะครับ ผม ช่องทางการติดต่อนะครับ ถ้าลูกค้าอยากติดต่อเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อ สะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ ผม ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับ ที่ยินดีให้บริการลูกค้านะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะฮะอยู่ที่ไหน ก็ยินดีบริการหมดฮะ โปรโมชั่นดีไม่ดียังไงก็ดูที่การส่งมอบรถยนต์เป็นหลักเนาะเพราะว่าผมก็พยายามทำคอนเทนต์ที่เน้นการส่งมอบรถยนต์และเข้าถึงทุกๆอาชีพที่ลูกค้าเข้ามาหาผมนะฮะก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นลูกค้าพนักงานบริษัทค้าขายเกษตรกรก็เอาให้มันหลากหลายนะฮะก็ลูกค้าที่ตรงกับสายงานอาชีพอะไรก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ โอเคครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ